นะคะหมอโนโน่นะคะ แพทย์หญิงจริญยาแก้วถาวรนะคะ เป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลกรุงเทพ-หาดใหญ่นะคะ อยู่แผนกฉุกเฉินนะคะ เราน่าจะเคยพบกันบ้าง แต่ไม่ค่อยพบกันดีนะคะ โอเค วันนี้มีโอกาสดีใจมากค่ะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการได้ร่วมนะคะ วิ่งถือธงชาติไทยให้กำลังใจนักกีฬาไปโอลิมปิกนะคะ ที่โตเกียวนะคะ อยากบอกว่า <laughs> ยังตื่นเต้นอยู่เลย ขนาดวิ่งครบมาแล้ว จริงๆ รู้สึกว่าตื่นเต้นตั้งแต่ได้รับเลือกให้มีโอกาสได้มาถือธงชาตินะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจมาก รู้สึกว่าเป็นหน้าที่หนึ่งที่ภูมิใจไม่แพ้นักกีฬาเลย <laughs> นะคะ ก็เราก็พอทราบว่าเจ้าธงชาติอันนี้จะให้นักกีฬาเราไปใช้ไปที่โอลิมปิกเลยนะคะ ที่ญี่ปุ่นด้วยเป็นธงผืนเดียวกันเลยยิ่งดีใจมากภูมิใจมากนะคะ ก็อยากบอกว่าปีนี้ไม่ว่าจะติดด้วยสถานการณ์อะไรก็ตามนะคะ แต่ว่า คนไทยทุกคนก็ยังพร้อมที่จะให้กำลังใจเชียร์นักกีฬาอยู่นะคะ ก็ ความรู้สึกทั้งก่อนวิ่งเนี่ยว่าดีใจภูมิใจละแต่พอหลังวิ่งเสร็จเนี่ยรู้สึกว่า มันยิ่งใหญ่มากเลยนี่ในขณะที่เราได้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่มีโอกาสได้มาทำกิจกรรม แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาด้วยนะคะ โอเคก็คง ขอฝากนักกีฬานะคะว่าทำให้เต็มที่นะคะ พวกเราเป็นกำลังใจให้เสมอ แล้วก็เอาเหรียญทองกลับมาฝากพวกเราเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย